เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับ ทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นก็คือกิจกรรมเคียวสีม่วง เจ้าเคียวโมโคนะครับทุกคนแล้วก็เป็นแบบไอซ์วอลนะครับโคตรเท่นะครับไอซ์วอลเปลี่ยนรูปร่างข้างในมันจะเป็นแบบคล้ายๆเพชร diamond อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีตู้ lucky diamond นะครับทุกคนก็เปลี่ยนเข้ามาใหม่แล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับ ทุกคนเป็นเคียวที่โคตรเท่นะผมว่านะครับทุกคนสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนกดเข้าไปที่ร้านค้านะครับ ทุกคน <coughs> เราจะดูด้วยมีอะไรกันบ้างผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนี่นะครับ ทุกคนปาร์ตี้กับแม่มดสาวนะครับ ทุกคนเคียวโมโคนะครับถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้โอ้โห แล้วตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ ทูเคนนะครับ อะไรวะเดนอนเมซอน อ่านถูกไม่รู้นะครับแฟชั่น Diamond Royale นะครับมาใหม่นะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมเจ้าเคียวตัวนี้นะครับ จะมาในวันที่ 26 จนถึงวันที่ 3 ตุลานะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกิจกรรม แล้วก็ไปสุ่มให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนนี่ปาร์ตี้กับแม่มดสาวนะครับ ทุกคนรางวัลใหญ่นะครับ ทุกคนถ้าเราสุ่มแบบพิเศษ ย้ำว่าสุ่มแบบพิเศษนะครับ5 ครั้งเราจะได้เจ้าเคียวตัวนี้ไปเลยนะครับ ทุกคนการันตีถาวรฟรีๆนะครับ ทุกคน เป็นไงล่ะ โคตรคุ้มนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ และถ้าเราแบบสุ่มนี้เราก็มีโอกาสได้พวกไอซ์วอลนะครับ ทุกคนแล้วก็ได้เป็นกล่องศพแล้วก็มี skin รถแล้วก็ skin กระเป๋า skin กระเป๋านี่ผมมีแล้วนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ ทุกคนถ้าเรากดแบบพิเศษเราก็มีสิทธิ์ได้พวกนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเรากดครบ 5 ครั้งเราได้การันตีเจ้าตัวนี้แน่นอนครับ ทุกคนเป็นไงล่ะ โคตรเท่แล้วเราไปสุ่มกันเลยนะครับ ทุกคนแล้วผมจะกดแบบพิเศษเลยนะครับ1 ครั้งนะครับ ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนกดยืนยันแล้วเด้อกดไลค์กด Subscribe ยังคนดู กดยัง กดแล้วแหละไป เอาได้เสื้อเลยเหรอ เสื้อนี้ผมเหมือนจะมีแล้วนะ <laughs> เหมือนจะมีแล้วนะเอ้าหุยทำไมมันเพิ่มขึ้นอ่ะ199เพชร โอ้โหเมื่อกี้ครั้งแรกคือมันลดราคานะครับ ทุกคนครั้งที่2คือมันเพิ่มเพชรไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอ้าไอวอออกเลย ออกโคตรง่าย เดี๋ยวแคปหน้าจอทำคลิปก่อนเฮ้ยทำปกคลิปเฮ้ยโคตรง่ายโคตรง่ายจริงๆไอวอออกโคตรง่ายเฮ้ยไป199เอากางเกงให้ครบเซตแล้วนะเนี่ยครบเซตแล้วนะเนี่ย คือกิจกรรมนี้มันคุ้มว่ะมันคุ้มว่ะกดอีกครั้งหนึ่ง5กางเกงผู้ชายเฮ้ยมันไม่มีแบบพวกของเกลือๆเลยเหรอมีแต่แบบได้ชุดได้อะไรเลย นี่ครับทุกคนไม่ถึง5โอ้ยถึงไหมวะมันการันตีนี่ว่ะ บ้าบอ <laughs> บ้าบอจริงๆผมก็แบบกดครบ5ครั้งนี้นะครับได้เจ้าเคียวนะครับเคียวโง่ๆนี่นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่า ice wall ก็ได้นะทุกคนแบบ ice wall มันโคตรสวยนะครับทุกคนดูดิมันเป็นแบบ diamond ตรงกลางอ่ะแล้วมันเปลี่ยนรูปร่างด้วยแล้วมันเป็นสีม่วงอ่ะแล้วมันโคตรเท่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดูนี่ประวัติรางวัลของผมไม่มีของเกลือเลยนะทุกคนผมถือว่าไม่เกลือเลยอ่ะดูดิ ผมหมดเพชร ผมสุ่มไป5ครั้งอ่ะก็หมดอยู่ที่ประมาณ เกือบ1,000เพชรนะไม่ถึง1,000เพชรนะครับทุกคนไม่ถึง1,000เพชรนะครับทุกคนประมาณนี้ แล้วเราไป ชุดพวกนี้ผมก็ยังไม่มีนะเนี่ยที่ผมสุ่มได้อ่ะยังไม่มีนะ ก็ถือว่าคุ้มแหละคุ้มแหละแล้วเราไปสวมใส่กันดีกว่านะครับ skin อาวุธนะครับเข้าไปที่คลังอาวุธ <coughs> เราจะไปแบบใส่รีวิวให้ท่านผู้ชมดู ไหนอะ ไอซ์วอลกันก่อนไอซ์วอล โคตรเท่นะทุกคนดูโอ้โหโคตรสวยอ่ะทุกคนดูดิ สวยมากทุกคนสวยกว่าอันนี้อีกอ่ะเนี่ย จริงสวยจริงสวยจริงแล้วก็ในส่วนของเคียว นี่ผมมีเจ้าเคียวตัวนี้ด้วยนะแต่เจ้าเคียวตัวนี้มันไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้แต่ตัวนี้มันถือหน้าล็อบบี้ได้ทุกคนสวมใส่แล้วก็กดแสดงหน้าล็อบบี้ ดูโอ้โหโคตรเท่เดี๋ยวเราไปรีวิวนั้นกันนะครับในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่านะครับ ไป โซนฟรีสไตล์นะว่าตอนนี้จะมีคนแบบได้เคียวเหมือนผมยังผมก็น่าจะเป็นคนแรกนะครับทุกคนคนแรกของเซิร์ฟนะครับเพราะว่าแบบ มาตอน9โมงตรงอะครับ คนแรกยกเว้นสตรีมเมอร์กับ GM เด้อสตรีมเมอร์แม่งเขาแจก ทำไมไม่รู้ อยากได้เหมือนกัน ไม่มี ice wall ขายเหรอ อยากเอา ice wall ไปโชว์คนในโซนฟรีสไตล์ด้วย เอาเคียวไปโชว์ก่อนละกัน <coughs> ดูดิว่าจะมีคนแบบสนใจพี่หรือเปล่าน้อง เป็นไงครับน้องเท่ไหมครับ <coughs> กดท่าใหม่ด้วยกดท่าโมโค <laughs> โคตรเท่อะครับ ก็มีคนสนใจอยู่ถ้าถือเคียวนี้ไปก็สาวๆหนุ่มๆตามตอมแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเคียวนี้ไปฟันหัวคนในโซนฟรีสไตล์เด้อทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดู ice wall ด้วยเดี๋ยวผมไปเก็บ ice wall ด้วยนะครับทุกคนในโซนฟรีสไตล์เนาะ ไป เฮ้ยเจอศัตรู ปึ๊บ ยกหลบ ยกหลบโอ้ยเฮ้ยโอ้โหหัวแตกอะไรครับ โอ้โห ทำทรงไฮไลท์ยิงหัว เฮ้ยได้โอกาสฟัน นี่ไงหัวแตกเลยครับทุกคนไอซื้อดิดิกบูฮักกะลาเบกะลายบู เป็นไงเขากดไลค์ให้ผมด้วยเราไปเก็บ ice wall กันก่อนนะครับทุกคนไปเก็บ ice wall กันก่อน เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงจะเก็บ ice wall ขอร้องอย่ายิง เอา โอ้คนเก็บ ice wall อยู่อ่ะ ไม่ดูเลย คือไม่ดูเลยอ่ะ เป็นไงเห็น ice wall แล้วต้องอึ้ง โอ้โห มาเข้ามาลูดเลยอ่ะ ขออีกสักหัวขออีกสักหัวเดี๋ยวจะไปสุ่มกิจกรรมอื่นต่อ ไม่ว่างนะไม่ว่างนะ มันแรงนะทุกคนเคี้ยวเนี่ย สับหัวสักหน่อย เดี๋ยวสับหัวมึง เอา นอนเพื่ออะไรครับ โอ้ทำไมจะมาลาดผมเพื่ออะไรครับ เอา มาน้องมาน้องเห็นไอ้วอลนี้แล้วก็ต้องหยุดนะ เฮ้ยขอสักหัวขออีกสักหัว นี่ไงหัวแตกออกละ <laughs> อาดิเซเดเดกบู <laughs> เดี๋ยวเราไปสุ่มในกิจกรรมตู้ Diamond Royale กันต่อกันดีกว่านะครับทุกคนก็ดูกันไปเลยนะครับก็ดูกันแล้วว่าเคียวมันแรงขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันในตู้ Royal กันก่อนดีกว่านี่นะครับทุกคนเป็น ทูแคน อะไรวะ เดนอเมซอนประมาณนี้นะอ่านไม่ค่อยคล่องภาษาอะไรก็ไม่รู้นะไปทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไป ปึ้ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีก10 ครั้งไป มา ต้องมาเอ้ยสีขาวมาสีขาวมา สีขาวมา สีขาวมาแม่งเอ้ย สีขาวมันจะได้ของดีได้ยังไงวะไปทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เฮ้ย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 ไม่ออกเลย ไม่ออกเลย หมดไป30ตัวไม่ออกอะไรเลยครับ33ตัวไป ไม่ออก ไป ไม่ออก ครั้งสุดท้าย ปึ้งสีม่วงไม่ออก เยี่ยม very good โอเคซึ้ง ไม่ออก เฮ้ยนี่เป็นตู้อะไร อ๋อตู้ปืนยังไม่เปลี่ยนเหรอโอเคโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนผมยังไม่ได้รีวิวชุดเลยนะทุกคนก็ชุดมันก็ประมาณแบบ ชุดนกนะครับทุกคนก็ ไม่ได้เท่อะไรมากมายนะครับทุกคนก็เป็นตู้ Diamond Royale นะครับทุกคนก็เป็น ตาดำๆแล้วก็ในส่วนของหมวกนกนะครับนกเงือกหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนอยู่แถวแถบอเมซอนและตามชื่อชุดมันเนาะแล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับผมชอบกางเกงสุดแล้วสำหรับชุดนี้นะครับทุกคนก็กางเกงมันเท่ไหมทุกคนก็คิดดูคิดเอาเท่อยู่นะมีตะข่ายด้วยแล้วในส่วนของเสื้อนะครับทุกคนก็ มันไม่ใช่ใส่ไฮไลท์มันไม่ใช่สไตล์ผมอะครับทุกคนเย็ดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครอยากจะสุ่มก็ไปสุ่มกันได้นะครับทุกคนหลายๆคนก็ต้องแบบเลขนำโชค150ถึงจะออกนะครับทุกคน <laughs> ก็ไปสุ่มกันเด้อทุกคนก็ถ้าได้นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวดูร้านค้าก่อน มีอะไรมาใหม่หรือเปล่า ไม่มีนะไม่มีนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ไปสุ่มกันได้สำหรับเคียวตัวนี้ผมหมดไม่ถึง1,000 เพชรผมได้ไอซ์วอลด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ